อันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แม่สะเรียงนะคะ อยู่ที่ร้านนี่เลยตำปากเปิด จะปากเปิดยังไงนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูเมนูกันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูนะคะ ตำปากเปิดแซ่บกระพือปาก ที่แม่สะเรียงนะจ๊ะ ตอนนี้เขากำลังจะต่อเติมด้านบนนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าร้านไปเลยนะจ๊ะ จัดร้านสวยมากเขาบอก เมนูก็เลิศนะคะ เว็บ ออกมาถ่ายรูปเล่นได้นะคะ ร้านหยุดทุกวันพุธนะคะ แล้วก็ก่อนเข้าร้านเขาถอดรองเท้ากันด้วยนะคะ
ซื้อมาด้วย 10 ฟุตไม่10ล้าน ซื้อมาต้อง
มีกาแฟนะจ๊ะ ทัวร์ร้าน นะคะ
เอารีวิวตอนกินนะ
<laughs> ได้เลย
อ่ำ
บรรยากาศร้านนะจ๊ะ นี่ ตำปากเปิดเพราะว่ามันแซ่บกระพือปากนะคะปากกระพือนะคะ อ๋อ เมนูของทางร้านมีความเผ็ดมากกว่าปกติ หากไม่ทานเผ็ดแจ้งพนักงานด้วยเมื่อกี้แจ้งหรือยังคะว่าเราไม่ทานเผ็ด <laughs> อันนี้เป็นเมนูนะคะ เอาเมนูขายดีก่อน
พูดคนเดียวก็เป็นค่ะ
ได้ค่ะ เมนูเขาก็หลากหลายมากนะคะ อันนี้เมนูตำนะจ๊ะ อันนี้ตำเมี่ยงก็มีนะ เมี่ยงหอยแครง เมี่ยงปลาทู นู่นนี่นั่น โอ้ เมนูเยอะมากค่ะ ยำแล้วก็ทานเล่นนะจ๊ะ โอ้ เมนูลาบก็มาเด้อ เกาเหลาก็มีเด้อ เมนูปลา เมนูทอดนะคะ เมนูกับข้าวจานเดียวก็มีนะคะ หวานด้วย โอ้ ต้มแกง อาหารไทยใหญ่ ไทยใหญ่ไม่มียอยักษ์นะจ๊ะ นี่ หมดแล้ว มาแล้วนะคะตำอะไรนะคะพี่นัท
ตำกระด้งไม่ใช่ตำไวไวกรอบกุ้งสด
ตำไม่ใช่ กรอบกุ้งสดนะคะ
ลืมบอกเขาด้วยว่าไม่เผ็ดซิบหายเลย
ไม่เผ็ด นะคะพี่
จริงค่ะ
ลองชิมนะคะ
แป้งนมค่ะแป้งนม
แป้งนมจริงๆนะคะ
ใช่
แล้ว
ก็คือแป้งนมทอด
ขนาดมีนอก
อันเมนูนี้เมนูเราสั่งเองนะคะตำหอยดองนะคะชอบมาก
ใช่สิไม่มีเขาใส่ถั่ว
ไม่ใช่อันนี้หมูตกครกมั้ง
อันนี้อะไรคะ อ๋อ
ตกครกโอเคก็เริ่มทยอยมาทยอยมาทยอยมาแล้วนะคะ
เธอถ่ายรูป ทำไมสีมันเบบีมากเลยอะใช่
เหลืออีกอันนี้เละเทะไปแล้ว
วันนี้เรามากี่
อันนี้ตำอะไรนะส้มตำซั่วตำซั่วหมูตกครกอะไร
อะไรจุดเขาเจ็ดเนี่ย
ว่าจะ
ไม่รู้เป็น เมนูที่ create ใหม่
ตำส้มหมูย่าง
อืม
ตำซั่วหมูย่างแล้วก็หมูมะนาวนะคะของน้องนะคะเด็ดเดียวน่ากินมากเลยค่ะทุกคนส้มเอาไปก่อนเลย นี่นะคะโอ้ยตอนนี้เริ่มเต็มเริ่มมาเต็มแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยคือไก่กระด้งนะคะเอาดอลลี่เองนะคะ
อืม
นี่ค่ะดอลลี่กล้องให้นะคะ
สโลดึงสโล
อันนี้เมนูอะไรนะส้ม
อันอย่างวะ ต้มแซ่บเอง
ต้มแซ่บต้มแซ่บเอง
ต้มแซ่บเป็นไก่เห็นเหรอเธอถ้าฉันอยู่ฟากเนี้ย
ได้อยู่
ใช่
มันก็น่าเชื่อทุกคนเลยนะพวกเนี้ย เราก็เริ่มมาเชื่อใครละ
อันนี้พูดจริงเลย
มันเผ็ดก็อ่ะ
เผ็ดไหมตัวแรกคล้ายน้ำพริกไทย
กินปลาแรมปะมันเดี๋ยวเราจะชิมดูว่ามันน้ำพริกอะไร มันก็คือน้ำพริกนั่นเนาะ น้ำพริกน้ำปูกะ
มันบ่เชิง
กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอลังการงานสร้างจ่ายไป 1,000 เท่าไหร่นะ65 บาท65 บาทนะคะ ถ้าใครมาแม่สะเรียงก็แวะได้นะคะร้านตำปากเปิดอยู่เลยจากร้านเฮ็ดก็เหลียวมานะเฮ็ดก็เหลียวจะอยู่ตรงกันข้ามกับศาลจังหวัดแม่สะเรียงนะคะวันนี้ไปกันแล้วบ๊ายบาย